สวัสดีครับ มาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันในค่ำคืนวันนี้นะครับ ผมก็ วันอาทิตย์แบบนี้นะครับ 27 เมษายนมีฟุตบอลมากมายเลยนะครับ แล้วก็วันนี้มีไฮไลท์สำคัญอยู่มากมายนะครับ ทั้ง หลักๆ คือที่ผมจะเน้นคือในศึกพรีเมียร์ลีกแล้วก็อีกคู่หนึ่งก็คือจะเป็นในศึก FA ครับนะครับผมก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับผมก็ ไม่รอช้าแล้วกันนะครับ ไปดูคู่แรกก่อนเลยก็จะเป็นบิ๊กแมตช์นะครับในค่ำคืนนี้ก็คือเกมระหว่าง ลิเวอร์พูลกับสเปอร์นะครับผม ก็เกมนี้ที่บอกเป็นไฮไลท์คือวันนี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสเป็นแชมป์สูงมากนะครับถ้าพวกเขาเก็บได้แค่1คะแนนวันนี้ก็จะเป็นแชมป์ทันทีนะครับโดยช่องว่างที่ห่างจากอาร์เซนอลอยู่ถึง12คะแนน และแข่งแล้วก็1เกมและตอนนี้เหลืออีก5เกมนะครับถ้าวันนี้ ขอแค่1แต้มจะเป็นแชมป์ทันทีเลยนะครับแล้วก็วันนี้ที่แอนฟิลด์ด้วยถือว่าค่อนข้างจะเป็นใจมากๆนะครับ ส่วนคู่แข่งวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทีมใหญ่อย่างสเปอร์แต่ก็ต้องยอมรับว่าชั่วโมงนี้เนี่ยสเปอร์กำลังขาลงมากๆนะครับคือตอนเนี้ย ทีมตกชั้นน่ะตกหมดแล้วนะครับอิปสวิชทาวน์เลสเตอร์เซาท์แฮมป์ตันคือตกไปหมดแล้วสเปอร์อยู่ที่16ครับก็ตอนนี้คือเต็มที่คือเล่นให้จบฤดูกาลแล้วก็ ทำผลงานให้ดีไม่ให้แย่ไปมากกว่านี้นะครับซึ่งพักหลังเนี่ยสเปอร์ก็ต้องบอกว่า อาจจะไปเน้นที่ถ้วยยูโรป้ามากกว่านะเพราะว่าในเกมลีกเนี่ยก็ผลงานไม่ดีจริงๆอย่างที่เราทราบกันนะครับสเปอร์ชนะแค่เกมเดียวเองนะจาก7นัดในลีกนะก็คือการชนะเซาท์แฮมป์ตัน นอกนั้นแพ้ไปถึง5เกมนะครับผลงานระส่ำมากๆนะครับปวดใจมากๆกลายเป็นทีมหนีตายซะงั้นในปีนี้นะครับ ส่วนลิเวอร์พูลครับก็จริงๆช่วงหลังก็มีความแพ้วให้เห็นนะก็คือต้องบอกว่าช่วงหลังนี่ เล่นได้ไม่ดีแทบทุกเกมเลยก็ว่าได้แต่สุดท้ายก็ บางเกมก็เอาตัวรอดได้นะครับอย่างเช่นวันเจอกับเวสต์แฮมเนี่ยก็เกือบจะไม่ชนะเหมือนกันแต่ก็ มาได้ประตูชัยในช่วงท้ายเกมนะครับ แล้วก็เกมกับเอเวอร์ตันจริงๆก็ถือว่าเป็นเกมที่ตึงเหมือนกันสุดท้ายก็ชนะมาได้ที่เหลือก็จะมีเกมที่แบบว่าแพ้ฟูลแลมนะครับ แพ้นิวคาสเซิลในลีกครับนัดชิงเกมล่าสุดเจอกับเลสเตอร์ก็ทำได้แค่ชนะแค่ลูกเดียวแต่ก็ยังเก็บ3แต้มมาได้นะครับก็ถือว่าสำคัญมากๆเพราะว่าเกมนี้ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลกับสเปอร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมใหญ่แน่นอนว่าผลการแข่งขันเนี่ยออกได้ทุกหน้าอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดดูจาก detail ต่างๆก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลภาษีดีกว่านะตรงที่เล่นในที่เล่นที่แอนฟิลด์ก็คือบ้านของตัวเองถือว่าเป็นสิ่งที่ได้เปรียบมากๆก็ถือว่าสถิติค่อนข้างดีนะครับแล้วก็การเจอกับสเปอร์จริงๆปีนี้ก็ถือว่าข่มกว่าชัดเจนนะครับเกมแรกที่เจอกันมานะครับไปเยือนก็กดมา 6-3 เลยนะครับส่วนในลีกครับก็เจอกันมา2นัด เล่นที่แอนฟิลด์เนี่ยชนะไป 4-0 นะก็จะบอกว่าวันนี้เนี่ยผมยังเชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลไม่ได้เล่นเพื่อหวังแค่1แต้มเพื่อเป็นแชมป์ถ้าจะเป็นแชมป์ทั้งทีต้องการชัยชนะนะครับซึ่งถ้าเกิดดูจากความพร้อมวันนี้เนี่ยก็ค่อนข้าง full เลยนะ ฟานไดโกนาเต้อลิซอน เทนแม็กอลิสเตอร์ครับมีกาเฟนแบกสบอสไลซาร่ากัปโปยัส ลงได้หมดเลยนะครับส่วนสเปอร์เองต้องบอกว่าระส่ำอยู่นะเพราะว่าขาดนักเตะอย่างซอนโนมิที่เป็นหัวใจสำคัญในเกมรุกนะครับก็น่าจะส่งผลอยู่เหมือนกันผมเชื่อว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลทุกอย่าง ดีกว่าผมเชื่อว่าเกมนี้ก็น่าจะเป็นฝ่ายชนะได้นะครับผมสกอร์ที่ผมคาดว่าอาจจะตึงๆหน่อยนะอาจจะเป็น 2-1 อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งในศึก FA คัพอังกฤษนะครับก็จะเป็นรอบรองนะครับผมถ้าวันนี้ใครชนะเข้าสู่รอบชิงไปเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับซึ่งฟอเรสต์กับซิตี้วันนี้เจอกันต้องบอกว่าน่าจะสู้กันสนุกเลยนะครับ ซิตี้อาจจะภาษีดีกว่าในเรื่องของชื่อชั้น คุณภาพทีมแล้วก็ผลงานช่วงหลังถือว่าดูดีขึ้นแต่ก็อย่างที่ทราบปีนี้ฟอเรสต์ก็เป็นทีมที่มามืดเหมือนกันมาดีนะครับพวกเขาอยู่หัวตารางมาตั้งแต่ต้นซีซั่นจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังได้ลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกอยู่นะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างดีวันนี้เป็นบอลที่เตะนัดเดียวรู้ผมมองว่าอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าเกมนี้ฟอเรสต์ก็เป็นทีมที่ตอนนี้มั่นใจมากๆแล้วก็สู้กับทีมใหญ่ได้ไม่กลัวเลยผมเชื่อว่าเกมนี้เองในช่วง 90 นาทีเนี่ยผมเชื่อว่าฟอเรสต์เองก็น่าจะดีไม่แพ้แมนซิตี้เหมือนกันเชื่อว่าอย่างน้อย น่าจะไม่แพ้นะครับส่วนใครจะเข้ารอบเนี่ยผมมองว่าอาจจะเป็นแมนซิตี้นะที่ได้ไปต่อเพราะว่าช่วงหลังกำลังเคี่ยวเลยแต่ผมมองว่าฟอเรสต์ก็เป็นทีมที่ตึงเหมือนกันน่าจะชนะไม่ง่ายในช่วง 90 นาทีนะครับผม อ่ะและนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่ คัดมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้ สวัสดีครับ